Libre สีแดงยกขาชองปอสามตัวนี้เป็นน้ำหอมแบรนด์เทพของผู้หญิงแล้ว พี่คิดว่าไม่มีผู้หญิงคนไหนไม่รู้จักจริงๆ ถ้าใครไม่รู้จักลองคอมเมนต์มาดิ แต่ที่พี่บอกให้นะ ไอ้สามตัวนี้เป็นน้ำหอมที่ผู้หญิงซื้อใช้กันผิดมหันต์มากมากมานักต่อนักแล้วแล้วผู้ชายงงเด็กเลยทำไมอ่ะ ดูก่อนเถอะ ดูก่อนจะซื้อสามตัวนี้เถอะ พี่บอกให้ น้ำหอมสามตัวนี้เป็นน้ำหอมที่เต็มไปด้วยบุคลิกที่จริงจังมากๆ เป็น character ที่จริงจังมากๆ ซึ่งน้องผิดพลาดกันมากๆ คือน้องใช้ไม่ตรงกับบุคลิกตัวเอง น้องฟัง น้องจะไม่ get น้องฟังจะไม่ get น้องผู้หญิงน้องฟังพี่นะ น้องนึกภาพว่าวันนี้น้องไปทำบุญตักบาตร แต่น้องใส่ชุดบิกินี่ไป ใส่แล้วมันใส่ได้ แต่มันไม่เหมาะกับตัวเอง และมันไม่เหมาะกับสถานที่ มันไม่ถูกกับกาลเทศะวันนี้น้องไปเที่ยวกลางคืน น้องไปเที่ยวกลางคืนดุ้ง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  แต่น้องใส่ชุดแม่ชีไปนะโมตัสสะ มันใช่เหรอ มันก็ไม่ใช่ เพราะงั้นน่ะ ฟังพี่ ใช้น้ำหอมให้ถูกกับบุคลิกตัวเอง เป๊ะๆ แล้วดีเอง แล้วผู้ชายมันจะไม่งง อ่ะ ตัวแรก Yves Saint Laurent นะครับ Libre หรือว่าเรียกว่าริบแล้วกัน Libre น้องฟังพี่นะ มันคืออะไร บุคลิกมันคืออะไร Libre เป็นน้ำหอมที่ให้ character ผู้หญิงสวยๆ ที่เป็น working woman เป็นเจ้าคนนายคนทำงานเก่งๆ ฉลาดฉลาดมีความคิดและเป็นคนรุ่นใหม่ น้ำหอมผู้หญิงทำงาน ผู้หญิง boss boss เพราะงั้นน่ะ มันคือน้ำหอมทำงาน มันคือน้ำหอมแต่งตัวสวยๆ ไปทำงานไปประชุม meeting ไปด่าลูกน้องไปด่าลูกน้องไปเซ็นสัญญาไปประชุมไป meeting ดูดีดูแพง แต่มันไม่ใช่น้ำหอมที่เอาไปเที่ยวกลางคืน ไม่ใช่น้ำหอมที่เอาไปยั่วผู้ชาย ไม่ใช่น้ำหอมที่เอาไปทำอะไรทั้งนั้น มันเอาไว้ใช้ทำงาน และบอกว่าน้องเก่ง น้องฉลาด ริเบ้คือแค่นี้ คือแค่นี้ ใช้มันในการทำงาน อ่ะ คราวนี้ตัวที่สอง สีแดง สีแดง สีแดงนะ กุหลาบ ลูกแพร กุหลาบชัดๆ ลูกแพรลูกแพร สวยสง่า ใจกล้า ปากตรงกับใจผู้หญิงยุคใหม่ที่รักใครบอกรักเกลียดใครบอกเกลียด สวยสง่าใจกล้า เซ็กซี่ ตัวตนจริงๆของมันเนี่ยคราวนี้สีแดงมันจะไม่เหมาะมากๆกับผู้หญิงที่เป็นสายคุณหนู คุณนาย คุณหนูน่ารัก น่ารักอ้อแอทำอะไรไม่เป็น เปิด เปิดขวดน้ำไม่ได้เอาเปิดให้หน่อย เปิดให้หน่อย อะไรประมาณนี้ ถ้าน้องเป็นผู้หญิงที่สายน่ารักงุ้งงิ้งคุณหนิงคุณหนู คุณหนูคุณหนูอะไรประมาณนี้ สีแดงไม่ใช่เด็ดขาดเลย สีแดงถึก สีแดงทน สีแดงกล้าเป็นผู้หญิงที่หืมไปทำงานตอนเช้าทำงานตุ๊กตุ๊กพอตกกลางวันเสร็จไป squat ไปเล่นกล้ามหรือว่าอะไรสักอย่างที่ทำดูดีดูสวยใหญ่บึ้มบึ้มคือเป็นผู้หญิงใจกล้าที่กล้าพูดกับผู้ชายตรงๆว่ากูรักมึงหรือกูเกลียดมึง อ่า เป็นตัวบุคลิกอย่างนั้นเป๊ะๆเลย ไม่ใช่สายคุณหนูแม้แต่น้อย เพราะงั้นถ้าน้องสายคุณหนูอย่าอย่า ไม่ใช่ และตัวนี้ที่พลาดมาหันและแทบไปให้อภัยกันไม่ได้กับน้ำหอมที่กลายเป็นเทพในการอ้อนผู้ชาย Jean Paul Gaultier Scandal พี่ตั้งฉายาว่าน้ำหอมลงอาคมเอาฟังนะทำไมนะอ่ะคืนนี้ไปเจอหลัวไปเจอผู้ชายนัดเดทกันแอบหาคู่กันน้องใช้ตรงนี้ไปน้องประนมมือ รักกูหลงกูรักกูหลงกูหลงกูกู ไอโฟนสิบห้าไว้ กระเป๋าไฮเมส แล้วเปิดแล้วซัดซัดตุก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 เจอหลัวเจอหลัวซัดไม่ให้ล่วงไปเลย สาม สี่ ห้ารอบตอนเช้ากระซิบข้างหูว่าที่รักอยากได้ ไอโฟน Jean Paul Gaultier ยกขาคือน้ำหอมที่เอาไว้ใช้เจอผู้ชายที่จริงจังมากๆโยกกันเตียงหักเตียงระเบิดเถิดเทิงน้องวันนี้น้องอยากจะอัปเกรดไอ้ผู้ชายแว่นตีๆคนนี้จากคำว่าเพื่อนเป็นคำว่าแฟนหรือจะอัปเกรดไอ้ผู้ชายคนนี้จากคำว่าแฟนเป็นคำว่าสามีตัวนี้คือตัวที่พิชิตใจผัวยั่ว ขั้นเทพ ยั่วกว่านี้ไม่มีอีกแล้วอ่ะสำหรับใจผู้ชายยั่วกับยั่วยั่วยกขาไม่มีอ่ะ ไม่มีอ่ะเมจ้าเมจ๋าอยากได้อะไรให้เอาดิบ้านดิที่ดินดิเอาดิ ไอโฟน ดิได้หมดอ่ะใช่นี่ทีนี้ ทำไมมันคือความผิดพลาด คือน้องไปใช้มันทำงาน มันไม่ใช่น้ำหอมที่ออกแบบมาทำงานมันเป็นน้ำหอมที่มันเป็นกลิ่นน้ำผึ้งที่ overdose หนักหนักทรงพลังมากๆยั่วยั่วเย แต่พอใช้ทำงานมันจะมีฐานะที่แปลกๆหัวหน้ามันจะเรียกมาด่าคุณนี่คุณมาทำงานหรือคุณไปเที่ยวกลางคืนใช่ปะไม่ใช่ปะน้องเจอกับผู้ชายที่ทำงานน้องแต่งตัวขาวๆสวยๆสะอาดสะอาดน่ารักน่ารักแต่งตัวแพงๆพอเดินผ่านผู้ชายบอกเฮ้ย กลิ่นนี้มันกลิ่นมันไม่ใช่เลยมันไม่ไม่ได้มาทำงานหรือเปล่าวะมึงไปเที่ยวกลางคืนหรือเปล่าวะอะไรประมาณนี้เมื่อเจอผู้ชายแล้วสิ มันไม่ถูกกาลเทศะอย่างสิ้นเชิงจริงๆมันใช้มันใช้ได้แต่ว่าคนที่ดมมันจะรู้สึกว่าแปลกๆอย่างที่บอกไงน้องไปเข้าวัดทำบุญนะนะน้องคงไม่ใส่บิกินี่ไปเข้าวัดแต่ถ้าน้องไปเที่ยวทะเลน้องก็คงไม่ใช้ชุดชีพามไปเที่ยวทะเลแล้ววะ ใช่ป่ะเนี่ยน้องน้องน้อง get ภาพไหมการที่เราเราใช้น้ำหอมมันก็เหมือนกับการที่เราใส่เสื้อผ้ากับเราใส่เสื้อผ้ายังไงคือเราไปที่ไหนและอยากให้คนอื่นมองเรามายังไงเพราะงั้นการใช้น้ำหอมให้มันถูกกาลเทศะแล้วมันเป็น character ตัวตนตัวเองจริงๆแล้วมันได้คราวนี้น้องลืมแล้วแหละว่าพี่พูดอะไรไปบ้างอ่ะสรุป Libre สวยฉลาดวัยทำงานของผู้หญิงที่เป็นเจ้าคนนายคน Libre คราวนี้สีแดงสีแดงสีแดงเซ็กซี่ยั่วผู้หญิงสายฝอใจกล้าทรงพลังและเป็นผู้หญิงยุคใหม่ผู้หญิงเซ็กซี่เซ็กซี่ที่ใจกล้าๆเอาง่ายๆมากกว่าเนี่ยอันเนี้ยได้ไม่เหมาะกับสายคุณหนู คราวนี้ยกขา ยั่วยั่วบอกว่ารักกระชับมิตรอะไรก็ได้อะวันนี้เจอผู้ชายอ่ะวันนี้เจอผู้ชายมาแอวอ่ะมาอะไรประมาณนี้ไอ้นี่ได้เพราะงั้นอย่าใช้มันไปทำงานนะถ้าชอบคอนเทนต์แบบจริงๆพี่ถนัดเรื่องผู้หญิงมากนะพี่ถนัดน้ำหอมผู้หญิงมากนะแล้วพี่บอกว่าน้ำหอมผู้หญิงตัวไหนว่าดมแล้วหืมทรงพลังสามสี่รอบอะไรประมาณนี้พี่มีนะเว้ยพี่มีนะเว้ยเนี่ยเรื่องความรักมันเป็นเรื่องธรรมชาติเราคุยกันแบบธรรมชาติธรรมชาติแล้วมันปกติมันไม่ใช่เรื่องที่น่าเกลียดเลยพูดจริง ปรึกษาอย่าได้นะฮะคุณผู้หญิง <laughs> ชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับ เดี๋ยวจัดให้